เดี๋ยวเอาทิ้งไว้บนนี้ก่อนมันจะได้ตักง่ายๆเย็น
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับสวัสดีครับวันนี้กินแซลมอนดองนะครับเป็นครั้งแรกของน้องกฤศเลยนะครับเป็นของโคเรียดองนะครับ เดี๋ยวกฤศเปิดให้ดูนะครับ
อันนี้เป็นการกินครั้งแรกของน้องกฤศใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า แซลมอนดองนะครับ อ่า เทเลยครับ เทเลย
เทเทเลยใช่ไหม
ครับ
เขาบอกว่าถ้ากินไม่หมดสามารถเอาแช่ตู้เย็นไว้กินได้นะครับถ้าเรากินไม่หมดเราสามารถเอาใส่ตู้เย็นไว้กินวันต่อไปได้นะครับ
โอ้โห อันนี้มันแช่แข็งมานะคะทุกคน
แล้วก็จะมีน้ำแข็ง
ใช่มันมันแช่แข็งมานะครับ
ด้วย เดี๋ยวต้องเอาเอาช้อนกดมันลงนะครับ
นี่ อันนี้กระป๋องเท่าไหร่ครับ
กระป๋องละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เหมือนเอาน้ำแข็งโค้กมาทุกคนเหมือนเอาน้ำแข็งเหมือนโค้กใส่น้ำแข็งเลยอะแต่มันไม่ใช่นะมันเป็น
ชิ้นใหญ่อยู่นะคะทุกคน
ชิ้นใหญ่
ชิ้นใหญ่อยู่นะคะเนี่ย
มาก
ชิ้นใหญ่ๆเลย
แล้วก็จะกินกับสาหร่ายนะครับ แล้วก็มีข้าวเพราะว่าผมกำลังจะกินข้าว
อ่ะ ไหนน้องกฤศลองกินดูหน่อยครับ ครั้งแรก อ่ะ ครั้งแรกของน้องกฤศลองกินดูหน่อยครับ ตักใส่ช้อน ตักใส่ปากเลยครับ อ่ะ ลองกินดูสิ กัดนิดเดียวก่อนก็ได้
<laughs> ตักไม่ได้อ่ะ ไม่ตักไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาทิ้งไว้บนนี้ก่อนมันจะได้ตักง่ายๆเย็น
เป็นยังไงครับ รสชาติเป็นยังไง
หืมแซลมอนที่สุกๆนะครับแต่มันออกเผ็ดๆนิดนึงครับเผ็ดน้ำนะครับ
เผ็ดน้ำมันใช่ไหมครับ
ครับ
รสชาติมันเป็นยังไงน้ำของมันรสชาติเป็นยังไง
เผ็ดๆนิดนึงครับแต่ไม่ได้เผ็ดมากก็กินได้ครับ
อืม อืม แล้วเนื้อ เนื้อแซลมอนเป็นยังไงครับ นิ่มไหม
นิ่มๆลื่นๆค่ะ
อืมสรุปว่าโคเรียดองอร่อยไหมครับเนี่ยในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าแบบเนี้ยอร่อยไหมครับ
แต่ว่าถ้า แต่ อร่อยมากเลยครับ
อ่าเดี๋ยวฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆลองไปทานซื้อทานดูเนาะ
Okay.
ครับ
โอเคเดี๋ยวน้องกิตขอกินข้าวก่อนนะคะบอกทุกคนด้วย
มีขอกินข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทุกคนเราเอาสาหร่ายนะ แล้วก็ ห่อกับข้าวนะทุกคน
แล้วก็อะไรครับ
แล้วก็แซลมอนนะครับ
Wow.
ซอสนะคะ ไปเยอะเลย แล้วก็ทำเป็นอย่างนี้นะ
Okay.
อร่อยมากเลยครับ